เอาเมาส์เลื่อน เอาเมาส์เลื่อน เห็นไหมคะ เลื่อนกับปุ่ม เลื่อนกับปุ่ม เลื่อนกับปุ่มซ้ายขวา เลื่อนกับปุ่มซ้ายขวานะคะ เวลาเล่นเขียวก็คลิกเลย แล้วกดสตาร์ท ให้แม่กดนี้ก่อน สตาร์ทก่อน เวลาเราจะเล่นเกมอ่ะ แล้วก็เลื่อนนี้นะคะ ฟาตินเล่นได้ไหม ถ้าจะเล่นใหม่ก็ไปกดธงเขียวข้างบนนั่นแหละค่ะ ไหนใครได้คะแนนเยอะที่สุด แล้วพวกเราเรียนเสร็จเราก็จะสามารถสร้างเกมแบบนี้ อยากสร้างเกมเองไหมคะ อยากสร้างเกมเองไหม เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าจะสร้างเกมกันยังไง แต่เราต้องรู้จักโปรแกรมก่อน โปรแกรมจะมาถึงสร้างเลยเราสร้างไม่ได้ เราจะต้องมีตัวช่วยในการสร้างนะคะ เราจะต้องใช้โปรแกรม ทีนี้เรามาดูว่าโปรแกรมที่เราใช้นี้ โปรแกรมนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ โปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมนะคะที่เราจะใช้ในการเขียนเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งนะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนโปรแกรมให้สร้างเป็นนิทานได้นะคะ เขียนโปรแกรมสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ หรือเราอาจจะสร้างเป็นเกมนะคะ เป็นเกมแบบที่เราเล่นเมื่อกี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของโปรแกรม Scratch จะเป็นตัวรูปสัตว์ชนิดไหนคะ เป็นรูปตัวอะไร ตัวแมว สีอะไรคะแมว มีหนวดด้วย หูเหลี่ยมๆ แมวนะ ไม่ใช่หมานะ แมวนะคะ หน้ายังไม่ยื่นออกมาเยอะทีหน้ายื่น แต่ไม่ ไหนตัว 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 ฟาตินคลิกเลยค่ะ คลิกเลยค่ะ เวลาคลิกคลิกค่ะนะ คลิกหรือยังอ่ะ เจอหรือยังคะ ไอคอนโปรแกรม Scratch อันไหน ชี้หน่อย เข้าหรือยัง ดับเบิลคลิกเลย คลิกสองครั้งติดกันเลยนะคะ เข้าแล้วครับ เห็นแล้วครับ เก่งมากเลยครับ เข้าแล้วครับ รอนะคะ รอเพื่อน ตอนนี้มีเครื่องไหนยังไม่เข้าอ่ะ เครื่องมูฮัมหมัดรอแป๊บนึงนะคะ เครื่องมูฮัมหมัดช้านิดนึง ไม่ปิดโปรแกรมนะคะ เราซ่อนเราแบบโปรแกรมไว้ ใช่ค่ะ พับ มาเลย
กดที่ไหนอะต้า
กดค่ะกดเลยค่ะ
แล้วก็ลบ
กดขีดค่ะ กดขีดค่ะ
ลบ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ เรากลับไปหน้าจอ Google เมื่อกี้ต่อ Google Site บทเรียนของเรา ไปเรียกมันกลับมาก็คือไปข้างล่างค่ะแล้วก็คลิกเลยเห็นไหมบทเรียนเราก็จะกลับมาแล้ว
ไหน
คลิกเลยค่ะ
โล
มาเลยแล้วมาเลยเลยเลยขึ้นไปค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หน้าที่3ค่ะหน้าที่3หน้าที่3ค่ะมูฮัมหมัดเลื่อนลงมาอีก นั่นแหละค่ะ คลิกที่ปุ่มอะไรคะ ปุ่มโลกใช่ไหมคะนักเรียนจะใช้ในภาษาอังกฤษได้ หรือเราเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นได้อีกใช่ไหมคะตอนนี้เราเปลี่ยนภาษาเป็นแล้ว ทีนี้ต่อไปค่ะคุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรม สมมุติถ้าตัวเองเป็นโปรแกรมเมอร์ ถ้าตัวเองเป็นโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์คืออะไร คือคนเขียนโปรแกรมลองนึกนะ คนเขียนโปรแกรมขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลยค่ะมีรุนลุกขึ้นเลยค่ะ ตัวเล็กแล้วยืนเลยไม่เป็นไรเคลียร์ อามิรุนอามิรุนอยากเขียนโปรแกรมอะไรคะ
หุ่นยนต์เก็บขยะ
หุ่นยนต์เก็บขยะทำไมถึงอยากเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์เก็บขยะ
ไม่รู้
อ้าวน่าจะตอบได้ว่าทำไมเราถึงอยากจะเขียนเพราะอะไรคะ
ทำไมยังตอบเลย
ทำไมคะอะไรคะ
เพราะโรงเรียนมีขยะเยอะ
เพราะโรงเรียนมีขยะเยอะ พอมีขยะเยอะแล้วเป็นไงสะอาดไหม
ไม่
ไม่สะอาดอามิรุนชอบสิ่งสกปรกไหม ไม่ชอบใช่ไหม เราก็เลยอยากสร้างหุ่นยนต์มาช่วยเก็บใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้อามิรุนหน่อยค่ะ เอาไหนคะ ใครอีก อับดุลลอฮ์อ่ะอับดุลลอฮ์ โปรแกรมอะไรคะ
น้อยหมวกแดงกับ
หนูน้อยหมวกแดงก็เป็นนิทานเหมือนกันเป็นนิทานหนูน้อยหมวกแดงกับคุณ
บาบา
ฮะ กับหมาป่าอ๋อกับหมาป่านะคะปรบมือให้สุริตาหน่อยนะคะ ที่หนึ่งของไอนาวเริ่มจากอะไรคะ
พูดสวัสดี
ไอนาก็เริ่มให้ตัวละครตัวที่หนึ่งพูดว่าสวัสดีจากนั้น
พูดฉันคืองู
แล้วก็
พูดฉันมีพิษ
อันนี้คือตัวละครของไอนา ไอนาลืมอีกหนึ่งคำสั่งไหมคะที่เราเรียนมา
เริ่ม
ลืมอะไรคะ ส่งเสียงไปใส่เพิ่มได้นะคะ ต่อไปเอาเครื่องฟาติน ฟาตินลองนำเสนอสิคะของฟาตินตัวละครตัวที่หนึ่งได้ตัวอะไรคะ
ไม่ดีอย่างภาษา
บอกเพื่อนได้ตัว
เต่าทอง
อันแรกคือเต่าทองทำอะไร
พูดสวัสดี
จากนั้น
พูดฉันคือเต่าทอง
และสุดท้าย
พูดฉันชอบกินใบไม้
ของใครของใครเสร็จแล้วของใคร
ครูขาที่ตัวอะไรกัน
เต่าทองถูกแล้วค่ะ
ฝั่งทองปลาน้ำ
สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนแล้วเราเขียนโปรแกรมให้แมวกับ เป็ดเนี่ยเป็นยังไงคะพูดกันได้ใช่ไหมมันไม่ได้ออกเสียงจริงหรอกแต่ว่ามันมีอะไรนะข้อความขึ้นมามันก็เปรียบเสมือนการพูดใช่ไหมคะอ้าววันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์ก่อน ใช่ใช่เว็บไซต์ Scratch ของเราที่เราได้เรียนมาเอาเปิดเลยค่ะเว็บไซต์ Scratch เว็บไซต์ค่ะเปิด Google Chrome นักเรียนเปิด Google Chrome ก่อนเปิด Google Chrome ค่ะอันไหน Google Chrome ยังไม่เปิดโปรแกรม Scratch วันนี้เรายังไม่เปิดโปรแกรม Scratch ให้เปิด Google Chrome ก่อนค่ะ เว็บไซต์อ่ะเราเข้าเว็บไซต์เปิดอันไหนคะ โปรแกรมที่เข้าเว็บไซต์พาหน้าท่านนี่เก่งมากเลยแล้วเข้าเว็บใบงาน Scratch ของเรา ไหนอันไหนแล้วอันนี้เรียนรู้ Scratch ของเรานะคะใบงานเรียนรู้ Scratch ของเรา ใช่ค่ะเปิด Google Chrome เลย เดี๋ยวเรียนรู้ Scratch ของเรารออยู่หน้านี้ก่อนนะอย่าไปไหนก่อนใช่ค่ะใช่ค่ะไอนาใช่ค่ะปาร์ตี้เข้าหรือยังใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะสีน้ำเงินเรียนรู้ Scratch เราเว็บไซต์เรานะคะ เครื่องนี้มันช้า double click หรือยัง กด2ทีติดกัน มันหมุนอยู่แล้วรอนะคะ อาจารย์ห้ารอเครื่องอื่นรอ เวลาฟังนะคะจริงๆแล้วเวลาการเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาจะไม่มาถึงเขียนเลยการเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาจะต้อง อะไรนะเขาจะต้องออกแบบการเขียนโปรแกรมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนถ้ามันช้าก็รอนะคะคุณทำอะไรให้ไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวมันจะมายาวพรืดเลยเครื่องมันช้ารอก่อนแป๊บนึงนะคะ การเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องวางแผนออกแบบโปรแกรมก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองเขียนรหัสลำลอง รหัสลำลองนักเรียนเลื่อนลงมาค่ะมันจะมีบอร์ดให้เราเขียน รหัสลำลองเครื่องที่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะเดี๋ยวคุณจะนับนะว่าไหนเครื่องที่1นะคะเอาดู อันนี้เครื่องไพศาลเครื่องที่1เครื่องอะไรนะ
เรื่องที่สอง
เครื่องอับดุลลอฮ์ที่2อาสมาที่3นะคะไอนาเครื่องที่4ฟาตินเครื่องที่5แล้วก็มูฮัมหมัดเครื่องที่6นะคะนักเรียนคลิกตามเครื่องที่ครูบอกได้เลย เครื่องที่1 ช่วยไพศาลเครื่องที่หนึ่งค่ะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็อับดุลลอฮ์เครื่องที่สองคลิกเลยค่ะ คลิกให้ถูกเครื่องนะคะ อาสมารอนะเครื่องครูไม่รู้จะทำไงให้มันช้า เดี๋ยวมันมายาวเลย แล้วก็ไอนาเครื่องที่ห้าใช่ไหมคะไอนาเครื่องที่สี่ปาตินเครื่องที่ห้าแล้วก็รอนะคะ ต่อไปมูฮัมหมัดเครื่องที่หกเข้าแล้วนะคะ ทีนี้การเขียนรหัสลำลอง ดูโค้ดที่เราเขียนของสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำให้ตัวอะไรนะ
ตัวแมวกับเป็ด
ตัวแมวกับเป็ดพูดได้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวคุณลืมใส่เป็นงานเขายังไม่ทำกันงาน เราให้แมวกับเป็ดพูดได้เอาดูตัวละครตัวละครเราใช้กี่ตัวคะ
สอง
เราใช้สองตัวคืออะไรนะ
เป็ดกับเป็ด
แมวกับเป็ดทีนี้มาดูอันแรกก็คือตัวละคร
เป็ด
เป็ดตัวละครเป็ดอันแรกเลยโค้ดของมันคือเมื่อคลิกธงเขียวใช่ไหมแสดงว่าเมื่อคลิกธงเขียวเปรียบเสมือนอะไร มันเป็นการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นรหัสลำลองตัวละครที่หนึ่งของเราก็จะเป็นอะไรคะ
เป็ด
นักเรียนดูในฝั่งตัวละครที่หนึ่งใน Jamboard ของเรา เห็นไหมตัวละครที่หนึ่งนักเรียนดูที่ตัวละครที่หนึ่งจะมีคำว่า เริ่มส่งเสียงพูด
ฉันชอบ
ฉันชอบเดี๋ยวแป๊บนึง
จุดจุด จุดชอบใครอ่ะ
ดูครูของครูไม่มีใครเครื่องที่เจ็ดนะ นักเรียนดูนะคะ มันจะมีรหัสลำลองอันนี้เลื่อนไม่ได้นะ จะมีตัวละครตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ โค้ดของฝั่งตัวละครตัวที่หนึ่งโค้ดของฝั่งตัวละครตัวที่สอง ทีนี้เรามาดูนะคะที่ตัวละครตัวที่หนึ่งเราจะแปลงจากโค้ดเนี่ยเป็นรหัสลำลอง เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องเขียนรหัสลำลองก่อนนักเรียนลองดูนะคะ อันแรกเมื่อคลิกธงเขียวใช่ไหม เมื่อคลิกธงเขียวก็เปรียบเสมือนรหัสของการเริ่ม เพราะฉะนั้นรหัสลำลองอันแรกก็คือเริ่ม นี่คือตัวอย่าง ต่อไป อันที่สองคืออะไรคะ เราบอกว่ายังไง เราบอกว่ายังไงคะ
ฉันคือเป็ด
พูดฉันคือเป็ดแสดงว่าเราจะต้องลากอะไรมาคะ
ฉันคือเป็ด ฉันชอบ
โอ้ครูพิมพ์ผิดแน่เลย ต้องเอารหัสพูดออกมาใช่ไหมคะ ต้องเอารหัสพูดออกมา ต่อไปอันที่สาม อะไรคะ
เริ่มเสี
เริ่มส่งเสียงเราก็ต้องเอาส่งเสียงออกมา หมดหรือยังรหัสลำลองของตัวละครตัวที่หนึ่ง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะทีนี้รหัสลำลองตัวละครตัวที่สองจะให้ครูจะให้นักเรียนลองเขียนเองอ่ะลองเขียนเองรหัสตัวละครตัวที่หนึ่งรหัสลำลองยังไงเมื่อกี้อะไรก่อนคะอันแรก
เริ่ม
อ้าวคลิกเข้าลากไปตั้งเลย ลากเอาไปตั้งได้เลยค่ะ คลิกที่เริ่มอ่ะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนักเรียนก็ลากเอาไปตั้งได้เลยนะคะ
โอ้ ลาก
ลากได้เวลาลาก
ไหนอะ
นะคะ
ดูเว้ยแก
อ่ะหันมาเดี๋ยวจะบอกว่าลากไม่ได้ลากยังไงนักเรียนคลิกที่ตัวมันแล้วนักเรียนเห็นไหมมันจะมีลูกศรถ้ามันเป็นลูกศรบวกอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม อ้าวลากได้เลยแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ลากไม่ได้มันแค่ขยายขนาดเข้าใจไหม ให้มันเป็นลูกศรนั้น
Kat mana? Oh gila ini. Masuk kelas
นี่ตรงนี้ใหญ่ ใหญ่ได้
เสร็จแล้ว
เห็นหรือยังเห็นไหมคะ อ้าวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วลากลงไป ลากให้เรียงพร้อมกัน
เสร็จแล้วเรา
มีเครื่องเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วอีก เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง นักเรียนจับให้มันเป็นอะไรนะเป็นแบบนี้อย่าให้มันหมุนอย่าให้มันอะไรอ่ะ ถ้าหมุนเธอต้องหมุนกลับนะคะถ้าหมุนเธอต้องหมุนกลับ เสร็จกี่เครื่องแล้วคะเสร็จแล้วยกมือ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้สองเครื่องไอ้นาทำเลยค่ะตัวละครที่หนึ่ง รหัสลำลองอันที่สองคือ ไม่ใช่
ฉันคือ
เอาต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนรหัสลำลองของ ตัวละครตัวที่สองตัวละครตัวที่สองของสัปดาห์ที่แล้วคือตัวอะไรคะ
เป็ด
ตัว
เป็ด
เมื่อกี้แล้วเก็บตัวแมวเอ้าใครเสร็จแล้วตัวละครตัวที่หนึ่งทำตัวละครตัวที่สองได้เลยนะคะ
แมว
ใครเสร็จแล้วตัวละครตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวให้เวลา ลากไปอยู่ตรงกลางเลยแหละนี่ลากไปอยู่ตรงกลางเลย นักเรียนดูนะคะมาดูโค้ดที่ครูเลยเริ่มจากอะไรแล้วก็ต่อด้วยอะไรต่อด้วยอะไรต่อด้วยอะไรและต่อด้วยอะไร จะได้เรียน
ก็ด้วย พูดฉันคือ
ว่ามาเห็นไหมคะ เราให้เวลาให้เวลา5 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
พูดสวัสดี
นักเรียนลากเอามาต่อได้เลยนะคะ นักเรียนลากเอามาต่อได้เลย ใน Jamboard ของเรา
เสร็จแล้วครู
มาใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง อามีรุนดูให้ดีว่าอะไรขึ้นก่อน
ส่งเสียง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เสร็จแล้วครู
อะไรขึ้นก่อนดูให้ดี อะไรขึ้นก่อน นี่โค้ดครูเปิดโค้ดให้ดูแล้วนักเรียนก็สามารถรู้ว่าเรียนยังไง
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
เสร็จแล้ว
ไหนใจอ๋อเครื่องที่สองว่ามาเสร็จเครื่องที่หนึ่งคอยรุนเสร็จเครื่องที่สองเครื่องอนุรอบที่สองไหนใครเครื่องที่สาม
เครื่องที่สองตรงไหนครู
เสร็จเครื่องที่หนึ่งก็เสร็จลำดับที่หนึ่งเสร็จคนแรก
อ๋อ kita เรียนด้วย
มาที่สามต่อไปใครจะที่สี่เราใครสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกัน
สวัสดีอาจารย์
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้เสร็จเกือบทุกเครื่องแล้วนะคะอ้าวทีนี้เรามาดูตัวอย่าง เรามาดูเครื่องใครก่อนนี้อ้าวเครื่องมัวหมัดเครื่องมัวหมัดมัวหมัดลองนำเสนอซิเครื่องมัวหมัดเรียงลำดับยังไงคะรหัสลำลองของมัวหมัด อันแรกคืออะไรคะ
เริ่ม
เริ่ม นักเรียนดูด้วยนะ เดี๋ยวจะถามของใครไม่เหมือนนะคะ ของมัวหมัด อันแรกก็คือเริ่มต่อด้วยอะไรคะ
ส่งเสียง
ส่งเสียงและต่อด้วย
พูดสวัสดี
พูดสวัสดีต่อด้วย
พูดฉันคือ
ฉันคือตัวอะไร
เป็ด
สุดท้าย
แมว
สุดท้าย
พูด
พูด
พูดฉันชอบ
ฉันชอบ ใช่ไหมคะ ฉันชอบอ่ะของใครไม่เหมือนกับมัวหมัดบ้างฮะของใครไม่เหมือน ของอับดุลลอฮ์ไม่เหมือน ของฟาตินเหมือนไหม
เริ่ม
ฮะเขาคุยเรื่องตัวละครที่สองของเธอเหมือนค่ะฟาติน ของอับดุลลอฮ์ของอับดุลลอฮ์ไม่เหมือนอ่ะมาดูของอับดุลลอฮ์ว่าทำไมของอับดุลลอฮ์ไม่เหมือนอ่ะอับดุลลอฮ์บอกสิของอับดุลลอฮ์แบบไหนอันแรกคือ เริ่มต่อด้วย
พูดสวัสดี
พูดสวัสดีต่อด้วย
พูด
พูด ฉันคือต่อด้วย พูด
ชอบ
ฉันชอบและสุดท้าย ส่งเสียง จริงๆ ไม่ผิด เราจะเขียนโปรแกรมแบบนี้ก็ได้ แต่วันนี้โจทย์ครูกำหนดว่าให้เขียนรหัสลำลองตามโค้ดที่เราได้เขียนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นของอับดุลลอฮ์ถูกไหม
ผิด
ผิดอับดุลลอฮ์ต้องเปลี่ยนอะไรคะ
ส่งเสียง
ส่งเสียงไปอยู่ตรงไหน
ด้านบน
ไปอยู่ด้านบน ด้านบนนี้คือตรงไหนด้านบน
หลัง
หลังอะไรคะ
หลัง
หลังเริ่ม จริงๆจริงๆไม่ผิดเลยนะคะ จริงๆไม่ผิดเลย การเขียนเราทำได้ แต่วันนี้แค่โจทย์ว่าให้เขียนรหัสลำลองตามที่คุณครู
บอก
บอกใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้ครูจะแจกใบงานครูจะแจกใบงานให้นักเรียน เดี๋ยวเราจะเขียน เราจะทำอะไรนะนิทานเราจะทำบทสนทนาของเราเองรอบนี้ ไม่ให้ทำตามครูละนักเรียนสามารถออกแบบได้เลยนักเรียนจะพูดก่อนจะพูดทีหลังจะส่งเสียงก่อนจะส่งเสียงทีหลังก็ได้เลยนะคะฟาติมคะฟาติมคะฟาติมมีอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีเงียบก่อนนะคะอ้าวมาดูใบงาน เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานแล้วให้นักเรียนทำนะคะ แต่ว่าตัวละคร ครูจะไม่ให้เลือกเอง